ช่วงนี้พูดถึงเทรนด์แฟชั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงของ
อือฮึ
Fashion Week ค่ะพี่แคท
โอ้โฮ
แล้วก็เป็นช่วงที่แบบหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาก็จะมาอัปเดตโชว์เทรนด์แฟชั่นของแต่ละแบรนด์กันใช่ไหมคะ
ใช
ต้องบอ่กว่าที่ปัง ๆ เนี่ยก็มีทั้งมิลานแฟชั่นวีคปารีสแฟชั่นวีคนะคะ ที่เราเห็นทั้งดาราแล้วก็เซเลบริตี้เมืองไทยเนี่ยไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ
อืม เยอะซึ่งคอนเซปต์ในงานครั้งนี้เนี่ยนะคะโอ้โฮแบบ
ค่ะ
ล้ำจริงๆเลยนะคะเน้นสีสันเลยนะคะแล้วก็มีลูกเล่นแบบ
อืม
metallic ให้มันดูแบบว่า
ใช่
futuristic นิดหนึ่งให้แบบ Y2K อะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็มี
อืม
glitter ด้วยนะคะ
ว้าว ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่วนกลับมาอีกครั้งจริงๆนะคะ
อืม ถูก
วันนี้เราก็เลยหยิบ 3 สไตล์นะคะที่ต้องบอกว่ามาแน่ๆเลยในปีนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เอามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แต่งกันก่อนใครเลย
ใช่
จะได้อินกันก่อนใครไม่มีเอาแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เริ่มกันเลยกับสไตล์แรกนะคะ นาทีนี้เนี่ยหนีไม่พ้นจริงๆกับแฟชั่น Y2K ค่ะพี่แคท โอ้โห เดี๋ยวนี้ใครก็พูดถึง
อืม
Y2K Y2K นะคะ เพราะว่ามีความขี้เล่นที่แบบ
ตลอดเลย
match ได้หลายลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงคาโก้เอวต่ำหรือว่าเป็นยีนเดนิมนะคะ
ใช่
เขาบอกว่าต้องแบบใส่คู่กับเสื้อ
อือฮึ
crop สั้นๆเกาะอกไซส์เดียว
เสื้อครอป บอกแล้วว่าสไตล์อัลบั้มแรกของดิฉันเลยค่ะ <laughs>
<laughs> ใช่ๆก็เป็นแฟชั่นที่วนกลับมาใส่ได้ตลอดจริงๆ
มี accessory มีเครื่องประดับมาเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ สีสันนิดนึงใช่ไหมคะให้แบบดูเป็น
อืมใช่
Y2K
ค่ะ
อ่ะสไตล์ที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าเป็นงาน Metallic ต้องมาค่ะ
อืม
Metallic เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบอวกาศเนาะ สีเงินเรียบๆนะคะ
สีเงินๆทองๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ต้องบอกว่ามาตลอดเลยนะคะทุกปี
อืม
เพราะว่าแบบดูเก๋ดูเท่จริงๆเลยนะคะกับเสื้อผ้า metallic สีเงินเรียบๆ แล้วก็ match ง่ายแต่งง่าย
อืม
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเราใส่สีเงินน่ะแล้วออกไปเดินตามถนนเนี่ยจะดูแรงเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวลองเริ่มต้นด้วยอะไรง่ายๆก่อนละกันเป็นแบบ
ใช่
accessory ละกันเป็นเล็บหรือว่าเป็นแบบตุ้มหูเป็นพ็อปอะไรอย่างเงี้ย
อืม กระเป๋ารองเท้าตุ้มห
ใช่ ที่เริ่มเป็นเงินูก่อน
เอออะไรอย่างงี้เนาะ
สีเงินก็มานะคะกระเป๋าปีเนี้ยใช
จริงช่อบชอบชอบมาถึงสไตล์ที่3นะคะอื้อฮือแฟชั่นปักเลื่อมนะคะซึ่งจะมีความวิบวับวิบวับเล่นแสงอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้การแต่งตัวเนี้ยดูแบบว่า
<chuckles> ค่ะ
<tsk> มันมีอะไรนิดหนึ่งอะ
อืม
คือเราสามารถที่จะเอา glitter มา mix and match กับเสื้อผ้า เรียบง่ายอาจจะเป็นแบบกางเกงสแล็กอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเกาะอกเป็นปักเลื่อมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม glitter แล้วก็ใส่สูททับ โอ้ สวยเลยนะ
อาสวยเลยคือมันทำให้มันมีอะไรสักนิดหนึ่งจริงค่ะ
ดูเท่ดูแพงเลยเนาะ